ในวันที่ภรรยาของเขาจากไปเขากลับพาผู้หญิงอีกคนไปศาลหวังจะฮุบมรดกทั้งหมดแต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือภรรยาที่ตายไปแล้วกำลังรอเขาอยู่ไม่ใช่ในหลุมศพแต่ในศาลแห่งนั้นเสียงกระซิบจากคนตายความลับที่ถูกฝังและความแค้นที่ไม่เคยดับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลณศาลจังหวัดในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบวันนี้กลับคึกคักเป็นพิเศษเมื่อชายวัยกลางคนชื่อวิทย์เดินเข้ามาด้วยสีหน้ามั่นใจมือขวากุมมือหญิงสาววัยรุ่นหน้าตาดีชื่อพลอยไว้แน่นพลอยอยู่ในชุดเดรสสีดำสุดหรูแต่เปิดไหล่เผยผิวขาวนวลราวกับจะมาประกาศตัวว่าเป็นผู้หญิงคนใหม่ของวิทย์ท่ามกลางเสียงกระซิบกระซาบของญาติญาติผู้ร่วมงานศพที่ยังค้างคาใจถึงพฤติกรรมของเขา ภายในห้องพิจารณาคดีเสียงเครื่องปรับอากาศดังกระหึ่มแต่กลับไม่อาจลดอุณหภูมิความกดดันลงได้วิทย์นั่งตรงที่นั่งพยานดวงตาจ้องไปที่ผู้พิพากษาด้วยแววตารอคอยทนายความของเขายืนขึ้นก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ท่านผู้พิพากษาลูกความของข้าพเจ้าคือสามีโดยชอบธรรมของผู้เสียชีวิตและตามพินัยกรรมที่ระบุไว้ทรัพย์สินทั้งหมดควรตกเป็นของเขา วิทย์ยิ้มมุมปากพลางกระชับมือพลอยแน่นขึ้นราวกับกำลังจะฉลองชัยชนะแต่ก่อนที่ผู้พิพากษาจะทันได้พูดอะไรทนายฝั่งตรงข้ามกลับลุกขึ้นพร้อมเอกสารปึกหนึ่งสีหน้าเย็นชา ขอประทานโทษแต่พินัยกรรมฉบับนี้ระบุว่าสามีของผู้ตายจะไม่ได้รับมรดกแม้แต่บาทเดียวหากพบว่าเขานอกใจ ราวกับฟ้าผ่ากลางศาลหัวใจของวิทย์เต้นรัวเขาหันไปมองพลอยที่ตอนนี้หน้าเริ่มซีดขณะที่เสียงฮือฮาดังขึ้นทั่วห้องญาติของผู้ตายเริ่มมีรอยยิ้มเย้อหยันแต่ยังไม่ทันที่วิทย์จะตอบโต้ทนายก็หยิบหลักฐานบางอย่างออกมา และนี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้เสียชีวิตที่บันทึกไว้ก่อนเธอจะจากไป หน้าจอขนาดใหญ่ที่ถูกติดตั้งไว้ในศาลสว่างวาบขึ้นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านของผู้ตายปรากฏขึ้นเสียงในห้องเงียบสนิททุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าจออย่างตั้งใจ ภายในคลิปคือห้องนอนใหญ่ของบ้านเตียงยังคงถูกจัดอย่างเรียบร้อยแต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาทุกคนกลับเป็นร่างของหญิงสาวที่นั่งอยู่หน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งใบหน้าซีดเผือดเหมือนคนป่วยหนักเธอคือสศิภรรยาผู้ล่วงลับของวิทย์ เธอไอออกมาเบาๆก่อนจะเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่าถ้าคุณกำลังดูวิดีโอนี้แสดงว่าฉันตายไปแล้วฉันรู้ว่าวิทย์จะไม่เสียใจมากนักเพราะเขามีผู้หญิงคนใหม่อยู่แล้ว เสียงซุบซิบดังขึ้นในศาลวิทย์เริ่มขยับตัวอย่างกระสับกระส่ายดวงตาของเขาเบิกกว้าง ในคลิปสสิยิ้มเศร้าก่อนจะหยิบซองเอกสารออกมาฉันเคยโง่ที่ไว้ใจเขาฉันรักเขาหมดใจแต่สิ่งที่ฉันได้รับกลับเป็นการทรยศฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพลอยเด็กผู้หญิงที่คุณพามานอนบนเตียงของฉันตอนที่ฉันนอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาล พลอยสะดุ้งเฮือกเธอเบือนหน้าหนีจากสายตาของทุกคนมือของเธอที่กุมวิทย์เริ่มสั่นแต่เขาเองก็ไม่ได้ปลอบประโลมเธออีกต่อไปใบหน้าของเขาซีดเผือดเช่นกัน เสียงของสสิยังคงดำเนินต่อไปฉันแสร้งทำเป็นไม่รู้ฉันพยายามให้โอกาสเขาแต่เขากลับใช้โอกาสนั้นเหยียบย่ำฉันฉันจึงทำพินัยกรรมใหม่และใครก็ตามที่กำลังอ่านมันอยู่นี่คือข้อสุดท้ายที่ฉันทิ้งไว้ให้เขา ทนายของศศิหยิบเอกสารขึ้นมาก่อนจะอ่านด้วยเสียงชัดถ้อยชัดคำตามพินัยกรรมนี้นอกจากที่ระบุว่าวิทย์จะไม่ได้รับมรดกแม้แต่บาทเดียวแล้วยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าหากเขานำผู้หญิงคนที่เขานอกใจมาที่ศาลเพื่อเรียกร้องสมบัติศาลจะต้องเปิดเผยหลักฐานนี้ต่อสาธารณะ เสียงฮือฮาดังขึ้นราวกับคลื่นซัดกระแทกฝั่งวิทย์รู้สึกเหมือนโลหิตทั่วร่างไหลย้อนกลับใบหน้าของเขาร้อนเผาด้วยความอับอายเหงื่อเริ่มซึมออกมาตามไรผมผู้คนรอบข้างมองเขาด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม แต่ก่อนที่วิทย์จะหาทางพูดอะไรออกมาคลิปก็ยังไม่จบศศิหันหน้ามามองกล้องตรงๆแววตาของเธอเย็นชาและสุดท้าย ฉันหวังว่าคุณจะไม่มีความสุขกับชีวิตที่เหลืออยู่ หน้าจอดับลงศาลทั้งห้องเงียบสนิทชั่วขณะไม่มีใครพูดอะไรออกมาวิทย์กำมือแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความอับอาย ทันใดนั้นพลอยสะบัดมือออกจากวิทย์เธอลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วราวกับเพิ่งตระหนักได้ว่าเธอกำลังกลายเป็นตัวตลกของทุกคนเธอหันไปมองวิทย์ด้วยสายตาแข็งกร้าวคุณบอกฉันว่าภรรยาคุณไม่เคยรู้เรื่องของเรา วิทย์อ้าปากจะพูดแต่ไม่มีคำใดเล็ดลอดออกมาพลอยไม่รอคำตอบเธอสะบัดตัวเดินออกไปจากห้องพิจารณาคดีทิ้งให้วิทย์นั่งอยู่ตรงนั้นท่ามกลางสายตานับสิบที่มองเขาด้วยความเหยียดหยาม ทนายของศศิก้าวออกมาข้างหน้าก่อนจะกล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเพื่อให้เป็นไปตามพินัยกรรมทรัพย์สินทั้งหมดของผู้เสียชีวิตจะถูกโอนให้กับมูลนิธิเพื่อช่วยเหลือสตรีที่ถูกกระทำความรุนแรง เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้นจากมุมห้องผู้คนเริ่มหัวเราะออกมาเบาๆบ้าง ส่วนญาติของศศิหลายคนก็ถึงกับยิ้มออกมาวิทย์กำหมัดแน่นฟันของเขาขบกันจนได้ยินเสียงกรอด เขาถูกฉีกหน้าในที่สาธารณะศศิชนะแม้ว่าเธอจะตายไปแล้วแต่เธอยังควบคุมเกมได้นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของมรดกอีกต่อไปแล้วนี่คือการแก้แค้นจากผู้หญิงที่เขาคิดว่าไม่มีอำนาจอะไรเลย และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือนี่อาจจะเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น วิทย์กำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือความอับอายที่ได้รับมันมากเกินกว่าที่เขาจะรับไหวเขาหายใจแรงขึ้นใบหน้าร้อนเผาเหมือนถูกเพลิงโหมเผาคนรอบข้างยังคงซุบซิบเสียงหัวเราะเยาะดังเป็นระยะพลอยหายไปแล้วผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าจะเป็นหลักให้เขากลับทิ้งเขาไปในช่วงเวลาที่เขาต้องการใครสักคนที่สุดเขาหันไปมองทนายของเขาแต่ชายคนนั้นกลับหลบสายตาราวกับไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาอีกต่อไปเขาหันไปมองผู้พิพากษาที่กำลังพยักหน้าให้เจ้าหน้าที่ศาลบันทึกผลการพิจารณาคดี เป็นไปตามพินัยกรรมทรัพย์สินทั้งหมดของผู้เสียชีวิตจะถูกโอนให้มูลนิธิตามที่ระบุไว้เสียงของผู้พิพากษาดังก้องห้องวิทย์รู้สึกเหมือนร่างกายของเขาถูกดูดลงไปในหลุมดำมันไม่จริงมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดเขาเป็นสามีของศศิทุกอย่างควรเป็นของเขาไม่ใช่หรือไง เขาพุ่งตัวขึ้นจากเก้าอี้เสียงขาเก้าอี้เสียดกับพื้นดังลั่นไม่จริงผมไม่ยอมรับคำตัดสินนี้เขาตะโกนลั่นศาลเสียงของเขาสั่นสะท้านด้วยความโกรธและความหวาดกลัวนี่มันแผนของพวกคุณใช่ไหมพวกคุณสมรู้ร่วมคิดกัน ทนายของศศิหันมามองเขาด้วยสายตาเย็นชาแผนงั้นหรือคุณคงลืมไปแล้วว่าภรรยาคุณเป็นคนเขียนพินัยพินัยนี้เองไม่มีใครสมรู้ร่วมคิดนอกจากตัวคุณที่ทรยศเธอ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากมุมห้องวิทย์หันขวับไปมองเห็นญาติของสสิหลายคนกำลังยิ้มเยาะบางคนถึงกับพยักหน้าอย่างสะใจไอ้สารเลวสมน้ำหน้าเสียงหนึ่งดังขึ้นจากกลุ่มญาติคนที่พูดคือพี่ชายของสสิชายร่างสูงใหญ่ที่เดินเข้ามาใกล้เขาสายตาของเขามีแต่ความเกลียดชัง แกทำให้ครอบครัวเราต้องสูญเสียคนที่ดีที่สุดไปแล้วตอนนี้แกได้รับสิ่งที่สมควรได้รับแล้ว วิทย์กำลังจะตะโกนตอบโต้แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากลำโพงกลางศาลเป็นเสียงของสสิในคลิปที่ยังไม่จบ และสุดท้ายฉันมีของขวัญชิ้นสุดท้ายให้วิทย์ เสียงในศาลเงียบสนิททุกสายตาหันกลับไปที่จอภาพอีกครั้งใบหน้าของสสิยังคงเรียบเฉยแต่ดวงตาของเธอฉายแววของบางอย่างที่ทำให้วิทย์รู้สึกขนลุก ฉันรู้ว่าวิทย์จะไม่หยุดแค่นี้ฉันรู้ว่าเขาจะพยายามหาทางเอาทรัพย์สินของฉันไปให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีสกปรกแค่ไหนนั่นเป็นเหตุผลที่ฉันเตรียมหลักฐานบางอย่างไว้ หน้าจอเปลี่ยนเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดอีกตัวคราวนี้เป็นภาพของวิทย์ในบ้านของสสิเขากำลังยืนอยู่ในห้องนอนมือของเขาถือเอกสารบางอย่างและฉีกมันออกเป็นชิ้นๆก่อนจะโยนลงถังขยะแล้วจุดไฟเผา เสียงของสสิดังขึ้นอีกครั้งฉันรู้ว่าวิทย์จะแอบทำลายพินัยกรรมฉบับเดิมที่ฉันเคยทำไว้เพื่อให้เขาได้รับมรดกฉันรู้ว่าเขาใช้เอกสารปลอมพยายามเปลี่ยนแปลงความต้องการของฉันฉันจึงติดกล้องเอาไว้ทุกจุด เสียงฮือฮาดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้รุนแรงกว่าเดิมเจ้าหน้าที่ศาลเริ่มขยับตัววิทย์หน้าซีดเป็นกระดาษมือของเขาสั่นเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงออกมาจากลำคอ ทนายของสสิหยิบเอกสารขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่งหลักฐานนี้เพียงพอที่จะดำเนินคดีกับคุณในข้อหาปลอมแปลงเอกสารและทำลายหลักฐานทางกฎหมายซึ่งมีโทษจำคุกสูงสุดไม่ต่ำกว่าห้าปี เสียงของทนายกรีดเข้าไปในหูของวิทย์เหมือนใบมีดคมเจ้าหน้าที่ศาลเดินเข้ามาประกบตัวเขาสวมกุญแจมือไว้ที่ข้อมือทั้งสองข้างคุณถูกจับกุมข้อหาปลอมแปลงเอกสารและขัดขวางกระบวนการยุติธรรม ไม่ไม่จริงวิทย์ดิ้นสุดแรงสีหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัวและความโกรธมันไม่จริงเธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ แต่ไม่มีใครสนใจเขาอีกต่อไปผู้คนในศาลพากันมองดูเขาด้วยสายตารังเกียจบางคนเริ่มปรบมือบางคนหัวเราะวิทย์ถูกลากออกจากห้องพิจารณาคดีร่างของเขาสั่นสะท้านไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เป็นเพราะความกลัว เขารู้ว่านี่ไม่ใช่จุดจบนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง วิทย์ถูกลากออกจากห้องพิจารณาคดีเสียงโซ่ตรวนกระทบกันดังก้องทุกก้าวที่เขาเดินไปเหมือนเป็นเสียงของความพ่ายแพ้ที่ตอกย้ำเข้าไปในจิตใจของเขาหลายคนพากันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปบ้างไลฟ์สดบ้างบางคนถึงกับตะโกนด่าทอเขาที่ยืนอยู่ท่ามกลางสายตาของคนทั้งศาลดวงตาของเขาเริ่มพร่ามัวเหงื่อเย็นผุดขึ้นมาทั่วร่างในหัวของเขามีแต่ความว่างเปล่า แต่เขารู้ดีว่ามันยังไม่จบถ้าเขาเข้าไปในคุกมันหมายความว่าเขาจะสูญเสียทุกอย่างไม่ใช่แค่เงินทองแต่หมายถึงชื่อเสียงอำนาจและทุกสิ่งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตจะต้องพังทลายเขาต้องหาทางออกเขาต้องพลิกเกมกลับมาให้ได้ ระหว่างที่เจ้าหน้าที่ศาลกำลังนำตัวเขาไปที่รถตำรวจพลอยที่ก่อนหน้านี้หนีไปยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของลานจอดรถเธอมองมาที่เขาด้วยสายตาเย็นชาไม่มีร่องรอยของความสงสารหรือเห็นใจเหลืออยู่บนใบหน้าของเธอมีเพียงความโกรธะและความผิดหวัง เธอต้องช่วยฉันวิทย์ตะโกนเสียงดังพลอยขมวดคิ้วแต่ไม่ได้ขยับเข้าไปใกล้เขากลับยืนกอดอกมองเขาราวกับกำลังพิจารณาว่าคนตรงหน้ายังมีค่าพอให้เธอสนใจอยู่หรือไม่ ช่วยงั้นเหรอคุณคิดว่าฉันจะช่วยคุณทำไมคุณทำให้ฉันกลายเป็นตัวตลกต่อหน้าคนทั้งประเทศพลอยกัดฟันพูดเสียงของเธอเต็มไปด้วยความขมขื่นเธอสูญเสียโอกาสดีๆในชีวิตเพราะเขาทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่ถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยในสายตาของสังคม เธอก็รู้ว่าฉันมีเงินฉันมีเส้นสายถ้าเธอช่วยฉันออกไปจากเรื่องนี้ฉันสัญญาว่าจะให้เธอทุกอย่างที่เธอต้องการวิทย์เร่งเร้าเสียงของเขาสั่นนิดๆแต่ยังคงเต็มไปด้วยความหวัง พลอยมองหน้าเขานิ่งๆเหมือนกำลังชั่งใจแต่ก่อนที่เธอจะได้ตอบอะไรเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง อย่าหลงกลมันพลอย เสียงนั้นทำให้พลอยสะดุ้งเธอหันไปมองเห็นชายชราผมขาวคนหนึ่งยืนอยู่ริมทางเดินเขาเป็นชายสูงวัยที่แต่งตัวธรรมดาแต่มีรัศมีของอำนาจบางอย่างแผ่ออกมาใบหน้าของเขาดูคุ้นเคยแต่พลอยจำไม่ได้ว่าเคยเห็นที่ไหน คุณเป็นใครพลอยถาม ชายชราไม่ได้ตอบเขากลับเดินตรงมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าวิทย์แล้วจ้องมองเขาด้วยสายตาเย็นเยียบ แกยังจำฉันได้ไหมวิทย์ ดวงตาของวิทย์เบิกกว้างร่างกายของเขาแข็งทื่อราวกับถูกแช่แข็งเลือดในกายของเขาเย็นเฉียบทันทีที่เห็นใบหน้าของชายตรงหน้า ไม่เป็นไปไม่ได้คุณคุณตายไปแล้ววิทย์พูดด้วยเสียงสั่นสะท้าน ชายชรายิ้มบางๆแต่ในแววตาของเขาไม่มีความเมตตาเลยแม้แต่นิดเดียวเขายื่นมือออกมาช้าๆก่อนจะกระซิบเสียงเบาแต่ดังก้องอยู่ในหูของวิทย์ แกคิดว่าฉันจะปล่อยให้แกมีความสุขหลังจากที่ทำลายชีวิตของสสิงั้นเหรอ คำพูดนั้นทำให้วิทย์หายใจติดขัดขัดเขาพยายามถอยหลังแต่เจ้าหน้าที่จับแขนเขาไว้แน่นเขาพยายามจะร้องตะโกนให้คอนอช่วยแต่เสียงของเขากลับติดอยู่ในลำคอ พลอยมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสงสัยแต่เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้องชายชราคนนี้เป็นใครกันแน่และทำไมวิทย์ถึงดูหวาดกลัวขนาดนั้น แต่ก่อนที่เธอจะได้คำตอบร่างของวิทย์ก็ทรุดลงไปกับพื้นทันทีดวงตาของเขาเบิกโพลงใบหน้าซีดขาวมือทั้งสองข้างสั่นเทาราวกับกำลังเห็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในอากาศ มันเป็นเสียงของสสิ วิทย์กรีดร้องลั่นดวงตาของเขาสั่นไหวเหมือนคนเสียสติร่างกายของเขาเริ่มสั่นสะท้านทุกคนรอบข้างเริ่มถอยห่างแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่จับกุมเขายังมองเขาด้วยความตกใจพลอยถอยหลังไปหนึ่งก้าวดวงตาของเธอเบิกกว้างเธอได้ยินเสียงหัวเราะนั้นเช่นกันแต่มันมาจากไหนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นไม่มีร่างของสสิไม่มีอะไรเลยนอกจากอากาศอันว่างเปล่าแต่เสียงนั้นมันดังก้องอยู่ในหัวของวิทย์ราวกับดังมาจากทุกทิศทุกทาง แกคิดว่าแกหนีฉันพ้นเหรือวิทย์ เสียงของสสิชัดเจนขึ้นเธอกระซิบเบาข้างหูของเขาแต่เสียงนั้นกลับดังเหมือนฟ้าผ่าภายในจิตใจของเขาร่างของวิทย์ทรุดฮวบลงไปกับพื้นมือทั้งสองข้างยกขึ้นปิดหูแต่เสียงนั้นไม่หายไปมันยังคงก้องกังวานเต็มไปด้วยความเย็นชา ไม่ไม่จริงแกตายไปแล้ววิทย์ตะโกนเสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวดวงตาของเขาเบิกกว้างมองไปรอบๆเหมือนคนที่กำลังพยายามหาทางหนีแต่มันไม่มีทางหนีเขาถูกกักอยู่ตรงนั้นโดยสิ่งที่เขามองไม่เห็น พลอยมองเขาด้วยความตกตะลึงเธอรู้ว่าวิทย์เป็นคนแข็งกระด้างไม่เคยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ตอนนี้เขากลับเป็นเหมือนเด็กที่หวาดกลัวต่อสิ่งที่ไม่มีตัวตนร่างของเขาสั่นเทาใบหน้าซีดขาวราวกับเลือดทั้งหมดไหลออกจากร่าง เจ้าหน้าที่ศาลมองหน้ากันก่อนจะพยายามเข้ามาดึงตัววิทย์ขึ้นแต่ทันทีที่มือของพวกเขาสัมผัสร่างของเขาวิทย์ก็กรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ออกไปอย่ามายุ่งกับฉัน แต่ไม่มีใครแตะต้องเขาแรงขนาดนั้นทุกคนเพียงแค่จับแขนเขาไว้แต่ใบหน้าของวิทย์กลับบิดเบี้ยวด้วยความทรมานราวกับว่ามีใครบางคนกำลังบีบเขาอยู่มือของเขาตะกุยอากาศเหมือนพยายามจะผลักบางอย่างออกจากตัวแต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น พลอยเริ่มหายใจไม่ทั่วท้องเธอรู้สึกได้ถึงอากาศที่เย็นลงอย่างผิดปกติเธอรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องจากที่ไหนสักแห่งหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเธออยากหนีไปจากที่นี่แต่ร่างกายของเธอกลับแข็งทื่อ มันมันคืออะไรกันพลอยพึมพำเบาๆทันใดนั้นเสียงของสสิก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แค่ในหัวของวิทย์ทุกคนในบริเวณนั้นได้ยินมันอย่างชัดเจนเสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ถึงเวลาแล้ววิทย์ถึงเวลาที่แกต้องชดใช้ แล้วทันใดนั้นร่างของวิทย์ก็ถูกกระชากขึ้นจากพื้นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นดึงเขาขึ้นมาเขาลอยอยู่กลางอากาศดวงตาเบิกโพลงร่างของเขากระตุกอย่างรุนแรงพลอยกรีดร้องออกมาเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเสียงของผู้คอนอในศาลดังขึ้นอย่างแตกตื่นบางคนเริ่มวิ่งหนีออกไป วิทย์กรีดร้องสุดเสียงร่างของเขาสั่นสะท้านมือทั้งสองข้างพยายามดึงบางอย่างออกจากลำคอแต่ไม่มีอะไรอยู่ตระงอนนั้นเขาหายใจไม่ออกใบหน้าของเขากลายเป็นสีม่วงคล้ำเหมือนคนที่กำลังจะขาดอากาศหายใจแต่ไม่มีมือของใครแตะต้องเขาเลย ช่วยช่วยด้วยเสียงของวิทย์แหบพร่าและอ่อนแรงลงดวงตาของเขาเริ่มเหลือกขึ้นร่างกายของเขาสั่นสะท้านราวกับวิญญาณของเขากำลังจะถูกดึงออกจากร่าง ทันใดนั้นเสียงหัวเราะของสสิก็ดังขึ้นอีกครั้งแต่มันไม่ใช่เสียงหัวเราะที่อ่อนหวานอีกต่อไปมันเป็นเสียงหัวเราะที่แฝงไปด้วยความเย้ยหยันและโกรธแค้น ฉันจะไม่ปล่อยแกไปง่ายๆหรอกวิทย์ แล้วทันใดนั้นร่างของวิทย์ก็ถูกเหวี่ยงลงกับพื้นเสียงกระแทกดังสนั่นร่างของเขากระตุกสองสามครั้งก่อนที่เขาจะนอนนิ่งไปทุกอย่างเงียบสนิทผู้คนในศาลมองดูภาพตรงหน้าด้วยความหวาดกลัว พลอยรีบถอยหลังไปจนชนกับผนังเธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากสายตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่ร่างของวิทย์ที่นอนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เขาเขาตายแล้วหรือเปล่าใครบางคนกระซิบเบาๆแต่ก่อนที่ใครจะได้คำตอบร่างของวิทย์ก็สะดุ้งขึ้นทันทีทุกคนกรีดร้องออกมาด้วยความตกใจแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาทำให้ทุกคนขนลุกไปถึงกระดูก วิทย์ค่อยๆหันหน้ามามองทุกคนดวงตาของเขากลายเป็นสีดำสนิทริมฝีปากของเขาค่อยๆแสยยิ้มออกมาแต่เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขามันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันและความชั่วร้ายบางอย่าง แล้วเสียงของสสิก็ดังขึ้นจากปากของเขาเอง ฉันยังไม่ไปไหน ผู้คนในศาลแตกตื่นสุดขีดบางคนกรีดร้องลั่นบางคนวิ่งหนีออกไปโดยไม่หันกลับมามองอีกเลยเจ้าหน้าที่ศาลที่เคยบังคับตัววิทย์ก็ยืนแข็งทื่อเหมือนถูกแช่แข็งด้วยความกลัวทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของวิทย์ที่ยังคงนั่งนิ่งอยู่บนพื้นแต่นั่นไม่ใช่วิทย์อีกต่อไปแล้ว รอยยิ้มแสยะที่ฉีกกว้างจนเกือบถึงใบหูดวงตาสีดำสนิทที่เหมือนกับหลุมลึกไร้ก้นบึ้งเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาราวกับกระซิบอยู่ในหูของทุกคนพร้อมกันมันเป็นเสียงของสสิเสียงของหญิงที่ควรจะจากโลกนี้ไปแล้วแต่บัดนี้เธอกลับอยู่ตรงนี้อยู่ในร่างของชายผู้ที่ทำให้เธอทุกข์ทรมานจนวาระสุดท้าย พลอยตัวสั่นเทาหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมานอกอกเธอเคยคิดว่าสิ่งที่เธอพบเจอในชีวิตนี้เป็นเรื่องโหดร้ายที่สุดแล้วการถูกตราหน้าว่าเป็นเมียน้อยการถูกประณามจากสังคมแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเธอตอนนี้มันเหนือกว่าความโหดร้ายใดๆที่เธอเคยเผชิญหน้า วิทย์นี่คุณเสียงของเธอสั่นเครือเธอแทบไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้นเป็นเรื่องจริง ดวงตาสีดำสนิทหันมาจ้องเธอราวกับจะทะลวงเข้าไปถึงจิตวิญญาณ พลอยเสียงนั้นแหบต่ำลากยาวอย่างเย็นชาเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ หัวใจของพลอยแทบหยุดเต้นเธอถอยหลังไปจนชนเข้ากับกำแพงเย็นเยียบหายใจไม่ออกความกลัวคืบคลานไปทั่วร่าง ฉันฉันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของพวกคุณเธอส่ายหัวน้ำตาเริ่มคลอเบ้า ร่างของวิทย์ขยับลุกขึ้นช้าๆด้วยท่าทางที่ไม่ใช่มนุษย์ท่าทางกระตุกเล็กน้อยแขนขยับผิดรูปไปมาเหมือนร่างกายของเขาถูกควบคุมโดยบางสิ่งบางอย่าง เธอคิดว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องงั้นเหรอพลอยน้ำเสียงของสสิเปล่งออกมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เยือกเย็นเธอเลือกเดินเข้ามาเอง เธอรู้ว่าวิทย์มีเมียแล้วแต่เธอยังเลือกเป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้ พลอยส่ายหัวแรงขึ้นน้ำตาไหลลงมาอาบแก้ม ไม่นะไม่นะฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ร่างของวิทย์เดินเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆเสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้องในโถงศาลที่เงียบสงัดทุกคนที่ยังอยู่ต่างตัวแข็งทื่อไม่กล้าแม้แต่จะขยับ แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว เสียงกระซิบนั้นทำให้ร่างของพลอยสะดุ้งสุดตัวเธอกรีดร้องออกมาแล้วพยายามวิ่งหนีแต่ทันใดนั้นเองวิทย์อรเดอสสิคว้าข้อมือของเธอไว้แน่นมือของเขาเย็นเฉียบราวกับมือของศพนิ้วเรียวยาวกดแน่นลงบนผิวของเธอราวกับจะฝังรากลึกลงไปถึงกระดูก พลอยดิ้นสุดแรงปล่อยฉันไปฉันไม่ได้ทำอะไร เสียงหัวเราะเบาๆของสสิดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังก้องไปทั่วทั้งห้องไม่ใช่แค่ในหัวของพลอยอีกต่อไป ใครก็ตามที่เลือกเดินอยู่บนเส้นทางบาปจะไม่มีวันได้พบกับความสงบสุข ทันใดนั้นเองพื้นของศาลก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงโคมไฟด้านบนแกว่งไปมาจนเกิดเสียงเอียดอาดเหมือนจะหลุดลงมาลมแรงพัดกรรโชกเข้ามาภายในอาคารทั้งที่ประตูและหน้าต่างปิดสนิทเอกสารที่วางอยู่บนโต๊ะปลิวว่อนเหมือนพายุลูกใหญ่ถาโถมเข้ามาอย่างไร้สาเหตุ ผู้คนในศาลเริ่มกรีดร้องวิ่งหนีออกจากห้องบางคนสะดุดล้มบางคนกระแทกเข้ากับเสาหรือผนังจนเลือดอาบทุกอย่างกลายเป็นความโกลาหล แต่วิทออระเดอสสิยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นมือยังคงกำข้อมือของพลอยไว้แน่นเธอรู้สึกได้ถึงแรงบีบที่แน่นขึ้นเรื่อยๆเลือดเริ่มไหลซึมออกจากปลายนิ้ว เธอจะไปไหนไม่ได้ ดวงตาของพลอยเบิกกว้างเธอกรีดร้องสุดเสียง จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบ เมื่อพลอยลืมตาขึ้นอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองนอนอยู่กลางห้องโถงศาลผู้คนหายไปหมดไม่มีแม้แต่เสียงหรือเงาของใครความเงียบเข้าครอบงำทุกอย่างไม่มีเสียงเครื่องปรับอากาศไม่มีเสียงรองเท้ากระทบพื้นมีเพียงความว่างเปล่าที่น่าขนลุก เธอหอบหายใจพยายามยันตัวขึ้นแต่แล้วเธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เธอค่อยๆหันไปมองด้านข้างและต้องกลั้นเสียงกรีดร้อง วิทออระเดอสสิยังคงนั่งอยู่ตรงนั้นแต่ร่างของเขาแห้งเหี่ยวเหมือนศพที่ถูกทิ้งมาหลายปีดวงตาของเขาหลุดออกจากเบ้าผิวหนังแตกลอกออกมาเป็นแผ่นๆแต่ริมฝีปากของเขายังคงแสยยิ้มรอยยิ้มที่เหมือนกับครั้งสุดท้ายที่เธอเห็น ฉันยังไม่ไปไหน เสียงนั้นกระซิบอยู่ข้างหูของเธอ พลอยกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงของเธอไม่ดังเลยไม่มีใครได้ยินเธอไม่มีใครอยู่ที่นั่นอีกต่อไป เธออยู่คนเดียวกับเงามืดที่กำลังคลืบคลานเข้ามา